อยู่ท่ามกลางมากกว่า 3,000 ครัวเรือน และมากกว่า 10 โครงการบ้านจัดสรร สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ เข้าสู่โครงการอาคารพาณิชย์ 4 ชั้นของโครงการ เดอะโมดิช ราชพฤกษ์กาญจนาครับ บอกเลยว่าโครงการนี้ครับเป็นโครงการที่อยู่ในท่ามกลางทำเลทองมากๆ เพราะอะไรเพียง 10 นาทีครับจากเซ็นทรัลเวสเกตเพียง 10 นาทีครับจากรถไฟฟ้าคลองบางไผ่และเพียง 10 นาทีครับจากอีเกียบางใหญ่ บอกเลยอาคารพาณิชย์ 4 ชั้นที่อยู่ติดริมถนนแบบนี้ อยู่ท่ามกลางมากกว่า 3,000 ครัวเรือน และมากกว่า 10 โครงการบ้านจัดสรรมีที่นี่ที่เดียวครับ และที่สำคัญที่คุณกำลังเห็นอยู่ตอนนี้ คือที่จอดรถครับที่สามารถจอดได้มากกว่า 10 คัน มากกว่า 20 คัน มากกว่า 30 คัน บอกเลยครับตอบโจทย์ครับของคนที่อยากเปิดธุรกิจ ที่มีปัญหาไม่มีที่จอดรถ หรือคนอยากเปิดร้านอาหารที่ต้องหวังพึ่งแต่บริการรับส่งครับ ที่นี่ครับสามารถตอบโจทย์ข้อนี้ได้เลย แต่ที่สำคัญครับสิ่งที่พิเศษสุดๆครับของโครงการอาคารพาณิชย์ 4 ชั้นก็คือ ที่นี่ครับ ลึกถึง 16 เมตร ฟังไม่ผิดครับ ลึกถึง 16 เมตร และผมจะบอกให้ว่าสิ่งที่น่าเย้ายวนใจที่สุดก็คือ เราอยู่ติดริมถนนครับ และสามารถมีทางลัดไปถนนราชพฤกษ์ตัดใหม่ได้ โอ้โห แค่ฟังแค่นี้ครับ ก็รู้สึกอยากได้ อยากเข้ามาจับจองครับ แต่บอกก่อนว่าทำเลทองแบบนี้ ไม่ได้มีบ่อยๆ ไม่ได้มีเยอะแยะมากมาย เพราะเรามีเพียงแค่ 10 ยูนิตเท่านั้นครับ 10 ยูนิตเท่านั้นครับ และที่สำคัญตอนนี้ราคาพิเศษมากๆ จากปกติ 5.2 ล้านบาท เฉพาะเดือนนี้ครับ ตุลาคมนี้เท่านั้นครับ เหลือเพียง 4.7 ล้านเท่านั้น โครงการดีๆแบบนี้ต้องรีบมาจับจองครับ แต่ ก่อนที่ท่านจะมาจับจอง เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในก่อนดีกว่าว่าไอ้ที่ผมบอกว่าลึก 16 เมตรเนี่ย มันใหญ่ขนาดไหน ตามมาดูกัน โห ภายในกว้างมากๆครับ และที่สำคัญครับ ที่ผมบอกว่าลึก 16 เมตร ลึกจริงๆครับ สามารถครับทำด้านหน้านี้นะครับ ประกอบธุรกิจได้สบายครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารครับ ร้านสะดวกซื้อหรือว่าร้านโชห่วยครับ ร้านซักรีดหรือประกอบธุรกิจอื่นๆก็ได้ และที่สำคัญครับด้านหลังของผมครับ ตรงนี้ครับสามารถกั้นเป็นอีกห้องหนึ่งและคุณจะได้ห้องที่มีห้องน้ำภายในตัว และมองขึ้นไปข้างบนครับ เพดานครับสูงกว่า 3.8 เมตร จะตกแต่ง decorate ยังไงก็ได้ จะติด chandelier ก็ได้ให้เหมาะกับธุรกิจของคุณครับ และด้านหลังครับเป็นโซนซักล้างครับ สามารถล้างจานเป็นที่พักผ้าพักจานก็ได้สำหรับคนที่ประกอบธุรกิจพวกซักอบรีดหรือว่าร้านอาหารครับ แต่เดี๋ยวผมพาไปดูชั้นอื่นๆกันว่าเป็นอย่างไรบ้างตามมาครับ และตอนนี้ครับเราอยู่ในบริเวณชั้น 3 ชั้น 4 ของอาคารพาณิชย์แห่งนี้ครับ บอกเลยว่ากว้างมากๆครับ เพราะพื้นที่ใช้สอยโดยรวมของตึกนี้ 4 ชั้นนะครับ รวมกัน 205 ตารางเมตรครับ ฟังไม่ผิดครับ 205 ตารางเมตร ใหญ่มากๆ กว้างมากๆ ทำอะไรได้บ้างในชั้น 3 ชั้น 4 สำหรับคนที่เปิดร้านที่ชั้น 1 ทำโฮมออฟฟิศที่ชั้น 2 ทำงานดึกดื่นแล้วชั้น 3 ชั้น 4 ครับทำเป็นที่พักส่วนตัวครับ วางเตียง king size 6 ฟุตสบายๆครับ ทำงานเสร็จเช็คเอกสารขึ้นมาพักผ่อนที่นี่ครับ ครบจบในที่เดียว และที่สำคัญครับ จุดเด่นของที่นี่ที่ผมได้บอกไปตั้งแต่แรกก็คือ ที่จอดรถที่กว้าง เหมาะสำหรับคนทำธุรกิจ ดีขนาดไหน เยี่ยมขนาดไหน เดี๋ยวผมพามาดูให้เห็นกับตาครับ ตามมาครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับอาคารพาณิชย์ 4 ชั้นของโครงการ The Modish ราชพฤกษ์กาญจนาภิเษก สุดยอดมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ เยี่ยมมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวท็อปสรุปให้ฟังดีกว่าว่าจุดเด่นของที่นี่มีอะไรบ้าง อย่างแรกครับเรื่องของ location ครับ เดินทางง่ายเดินทางสะดวกเพราะ 10 นาทีครับ จากอีเกียบางใหญ่ครับ เพียง 10 นาทีครับ จากรถไฟฟ้าคลองบางไผ่และเพียง 10 นาทีเท่านั้นครับ จากเซ็นทรัลเวสเกตที่สำคัญเราอยู่ติดถนนครับ เดินทางก็สะดวกครับ เพราะสามารถเดินทางไปราชพฤกษ์ตัดใหม่ได้ ใครที่ทำงานอยู่สาทรครับ เดินทางง่ายๆ ไม่กี่นาทีเท่านั้น ที่สำคัญครับ เราอยู่ท่ามกลาง 3,000 ครัวเรือน เราอยู่ท่ามกลางมากกว่า 10 โครงการบ้านจัดสรรครับทำเลดีๆ แบบนี้ทำเลทองแบบนี้มีที่นี่ที่เดียว และที่สำคัญครับ เราตัดไปเลยปัญหาที่เรื่องของที่จอดรถ เพราะเราจอดได้มากกว่า 10 คัน มากกว่า 20 คัน และมากกว่า 30 คัน ที่นี่โครงการนี้โครงการเดียว และที่สำคัญครับ นอกจากเรื่องของ location แล้ว ราคาก็พิเศษ ปกติราคาเริ่มต้น 5.2 ล้าน เฉพาะในเดือนนี้ครับ ตุลาคมนี้เท่านั้นครับ พิเศษเพียงเริ่มต้น 4.7 ล้าน ฟังไม่ผิดครับ เหลือเพียง 4.7 ล้านเริ่มต้นเท่านั้นเอง กับอาคารพาณิชย์ 4 ชั้น พื้นที่ใช้สอยมากกว่า 205 ตารางเมตร และพื้นที่จอดรถที่กว้างมากๆ เดินทางสะดวก และที่สำคัญสำหรับใครนะครับ ที่มีคำถามมีข้อสงสัยหรือไม่มั่นใจ เพราะที่นี่จะเป็นอสังหาริมทรัพย์แห่งแรก โทรมาที่เบอร์นี้ครับ ติดต่อทีมงานครับ บอกเลย เราเพิ่งซื้อเป็นโครงการแรก เราขอสอบถามข้อมูล ทีมงานเราพร้อมบริการ เราพร้อมให้คำปรึกษาครับ แต่ที่สำคัญนะครับ โครงการนี้มีเพียงแค่ 10 ยูนิต รีบติดต่อเข้ามานะครับ ที่เบอร์นี้ครับ เพราะ 10 ยูนิตนี้อาจจะทำให้คุณมีธุรกิจเป็นของตัวเอง มีบ้านเป็นของตัวเอง และก็ประสบความสำเร็จในชีวิตก็ได้ วันนี้ครับท็อปขอฝากโครงการนี้นะครับ อาคารพาณิชย์ 4 ชั้นของโครงการเดอะโมดิชราชพฤกษ์กาญจนาภิเษกไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย วันนี้ท็อปขอตัวลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ